แต่เกาะเกาะฝาท้าย
ขณะนี้เรามาถึงเขื่อนแล้ว เขื่อน
เกินวชิราลงกรณ์
วชิราลงกรณ์ นะครับผม มาถึงเขื่อนแล้วคณะเราก็มาถึงเขื่อนแล้ว
เวลาเวลา
เยี่ยม
ออกสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทแปดโมง
นี่ครับ
โอ้โห
เสือและย่าครับ เสือและย่าครับ ขึ้นขึ้นรถครับขึ้นรถ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นชุมนี่หว่าชุมอยู่ไหนวะ
ขึ้นรถ ยังยังยัง
ยังไม่มาเหรอ
อยู่อยู่อยู่บ้านพี่มนู ครับเขื่อนวชิราลงกรณ์ จะซูมซูมมาใกล้ ครับ นี่มีแต่ขาแรงครับขาแรงขาแรง เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ
มาอีกหนึ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เออ บอกแล้วนะ
นี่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 เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงสดสดร้อนๆครับเหนื่อยไหมครับ
คิวหนึ่งเนี่ยมาถึงไง
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เออใช่
ครับ บรรยากาศ อาจารย์นำลงครับ นานๆทีซ้อม ออกปั่นทิปบอกยาวไปเลย เสเจขาแรง แห่งไซโยกใหญ่
ครับหนึ่งสองสาม ดีนะครับ